The first place สามเจ็ดศูนย์หกลูกรัก
ลูกรัก
ลูกรักได้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้โหรุ่นสี่สิบค่ะ
ชั่วโมงสิบห้าครับ เท่าไหร่ ไนกี้ ค่ะ overall นะคะ เราเดินทางมา เดินทางรอนแรมมาแล้วเห็นเราเจอหนึ่งแชมป์แล้ว แล้ววันนี้เป็นเป็นอะไรไปไม่ได้คลิปนี้เราจะต้องเริ่มต้นที่รองเท้าแชมป์ด้วยใบเตยปาริชาติ เห็นวิ่งตับตับมาใบเตยอันดับสามสี่สิบสี่เก้าเลยเหรอ
ค่ะ
อะไรมีแต่ตัวแรงๆเลยเหรอ
โอ้โห รุ่นสี่สิบค่ะ รวม
เหรอใครใครอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเจ้าน้องค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ปีแรก
เอ้าแล้วไม่ได้เป็นอเหรอ
ไม่ไม่ออกค่ะอ
อคือหมูน้อยคือใคร
อ่า มีทั้งสุอันที่หนึ่งน่าจะเป็นลาว ที่สองน่าจะเป็นสุที่สามเจ้าหมูน้อย
อ๋อ น้องก็เลยมาเป็นอันดับหนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่น
แล้วที่สอง
เจ้าฟ้าใส
ฟ้าใสแล้วก็สามเตย
แล้วก็ อ่าสามเตยสี่พี่วุ่น
เจ้าวุ้นแล้วห้า
ที่ห้าจำที่ไม่ได้ของพี่บุรีรัมย์อะค่ะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อ๋อคนคนบุรีรัมย์นี่เขารับเสร็จกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ เสร็จแล้วค่ะ
กลับกันหมดแล้ว
รวมตัวด้วยความรวดเร็วค่ะ
เออ แล้วก็ไปอ่ะรองเท้าของเตยวันนี้
เหมือนเดิมค่ะ Saucony ค่ะ อีลิกสองค่ะ
ลูกรัก
ลูกรักค่ะอีลิกสองค่ะ
ลูกรัก พี่ อีริดสองใช้แล้วเป็นไงคะใบเตย
เหมือนเดิมค่ะ เบาเด้งนุ่ม
แล้ววันนี้ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบ
ชั่วโมงสามสิบนิดๆ ไม่ได้ตามเป้าค่ะ ไม่ไหวสู้ตอนเย็น
ไม่ไม่ใช่ New พี บี New พี บี หนึ่งสองเก้า
ใช่
พี่จำได้แน่นอน โอเค ยินดีด้วยกลับบ้านนอนพักผ่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ไปเถอะแล้วเจอกันเมื่อมาเจออันดับสองหญิงสี่สิบสี่เก้าน้องฟ้าใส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 คนสวยฟ้าใสวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าวินาทีค่ะ
โอ้ยพี่เห็นฟ้าใสวิ่งแบบว่าพริ้วมาเลยนะแล้ววันนี้ใส่รองเท้าอะไรคะฟ้าใส
ขอบคุณค่ะ ASICS เหมือนเดิมเลยค่ะ โต
เอสิกเหมือนเดิม
เมตาโตเกียวเมตาสเปดเอ้ยเอ็ดเอ็ด
เบตา เอโตเกียวเอโตเกียวใช้แล้วเป็นยังไงคะฟ้าใสเอโตเกียวเนี่ย
เอ็ด ดีดเด้งเหมือนเดิมค่ะไม่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ดีดเด้งมัน ทำให้เราได้อันดับสองและได้ตังไปเหนาะๆนะคะ เพราะรุ่นนี้แรงมากค่ะแรงมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เราไปดูหน่อยนะคะว่าเขาใครได้รางวัลนะคะ overall top สามของผู้ชายนะคะสมโชคนะคะ อินทัศน์แล้วก็ชัยพลนะคะสามสองสองห้า สามสองสามสามและสามสองสี่หนึ่งนะคะ มาดู female นะคะ สิบ เค สามคน คนแรกณภาพัฒน์สามห้าห้า สิบ คนที่สองน้องสตอมนะคะสามเจ็ดศูนย์หกและคนที่สามน้องแอร์เปรมกมลสามเจ็ดห้าศูนย์นะคะ และนี่ก็คืออันดับสองนะคะ overall นะคะ บุคคล overall female mini marathon นะคะ น้องสตอมมี่ค่ะวูดเวิร์ดนะคะ คนไทยนะคะ สตอม what shoe you wear today?
Um, Adios Pro four Adidas ค่ะ
How you feel?
Amazing, the like like a feather, like วิ่งเร็วที่สุดได้
วิ่งเร็วที่สุดเลยนะคะ ยินดีด้วยแล้วล่ะ What time you get today?
Um, today สามสิบเจ็ดศูนย์หกร่างกายไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หกโอ้ สุดยอด See you นะสตอม Good luck น่ารัก น่ารักจ้ะ
Nike Vaporfly สี่
อ๋อ มาตบมือกันหนึ่งที ยินดีกับน้องแอ้ด้วย น้องรักเปรมกมลเป็นไงวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ วันนี้ตามเวลาในผลจริงเอ่อได้สามเจ็ดห้าสิบค่ะ
ยังไม่กลับมา
ยังไม่กลับมา
ใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
แล้วคู่นี้มันช่วยส่งเสริมเราไหมไอ้อะไรเนี่ยอะไรนะไนกี้อะไรนะ
Nike เอ่อ Vaporfly สี่
Vaporfly Four นะคะ มันช่วยเราไหม
ค่ะ มันช่วยเราไหมเอ่อไม่กัดก็ดีแล้ว
โอเค ยินดีกับรางวัลเนาะนี่เจ็ดพันห้าแหละ
ค่ะ
โอเค ยินดีด้วยจ้า ส่วน overall ของ half marathon นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็อนะคะ มีรถแก้วนะคะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่แปด น้องสุปาริยาสนเสมนะคะ หนึ่งจุดสองสามจุดศูนย์สอง และระดับสามปิยนุชสุขชาติ หนึ่งจุดสองห้าจุดสามหนึ่ง นะคะ แล้วก็ Best of Thai ก็เป็นคุณปาริยาสนเสมนะคะ สามท่านนะคะ เป็นต่างชาติหมดเลย สองจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ผู้ชายนะคะ สองจุดสองสองจุดห้าหนึ่ง และ สองจุดสองเจ็ดจุดสามห้า Best of Thai ก็เป็นไปใครไปไม่ได้สัญชัยงามเขต สองจุดสองเจ็ดจุดสองสี่ นะคะ มาดูฝ่ายหญิงนะคะ อันดับหนึ่งมาท่านะคะ สองจุดห้าหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อันดับสองนะคะออนอนงวงศรครูขมนะคะ สองจุดห้าสามจุดสองแปด และลินดาจันทชิตอสาม สามจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Best of Thai ก็คือครูขมออนอนงวงศรนะคะ
ครับ
อันดับห้ารุ่น
สามสิบสามเก้าครับ
สามสิบสามเก้าได้รางวัลไป สองพัน บาท อยู่ๆพี่ศศิก็โผล่มา จะรบกวนสอบถามว่าเวลาเท่าไหร่กันแล้วใช้รองเท้าอะไรคะ
อ่า Adidas Pro สี่ครับ เวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดครับ
แล้วเวลา โอ้โห
วิ่งไม่ดีครับวันนี้
โอ้โห รองเท้า Adidas Pro สี่ ใช้แล้วเป็นไงคะกับสำหรับเอามาแดน ไม่ใช่ค่ะ เอามาวิ่งวันนี้
นุ่มครับนุ่มชอบตรงมันนุ่มครับ
อ๋อ มันนุ่มใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ฮะ
เก่งมากเลย ยินดีกับรางวัลด้วย เพราะวันนี้โหดมาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูหน้าเวทีนะคะ ดูสิคะว่ามีใครบ้าง
เราจะฉลองสิบ ปีด้วยกันนะคะกับ BuriramMarathon สองพันยี่สิบหก
โอ้โห
Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างค่ะ
ว้าว แต่ละคน
มาราธอนเนี่ยชาย
อันดับห้าสามสิบสามเก้าระยะ
ข้ามรุ่นละเปลี่ยนรุ่นแล้วค่ะ
half จอยได้เวลาเท่าไหร่
ค่ะหนึ่งชั่วโมงสามสองจุดเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ
โอ้โห นี่ไม่ ที่ห้าเลยเหรอ แล้ววันนี้ใช้รองเท้าอะไรจ๊ะ
Asics Sky Tokyo ค่ะ
Asics Sky Tokyo สำหรับระยะ half แล้วก็ระยะ
เขียว
dash
เออใช่ค่ะ
ใน ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างสกายโตเกียว
ก็ ใส่แล้วทำให้มีความมั่นใจในการวิ่งค่ะ ก็ได้ พี บี มาตลอดตั้งแต่ใส่ค่ะ
โอ้แสดงว่า โอ้ยผู้สนาซื้อเลยนะ โอเค ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ จอย ขอบคุณค่ะแชมป์นะคะ โอ้โห ไม่แพ้ลูกสาวเลย
อยากอยู่ตรงนู้นนะพี่ อยู่ตรง
โอ้โห
ตรงซุ้มด้านในนู้นนะคะ
ซูมด้านในยิน
มันนั่งอยู่
ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ น้องนิตาอันดับหนึ่งนี่แม่นิตา จิ๋วจิ๋วยินดีด้วยยินดีด้วย จิ๋วจิ๋วอันดับสามเลยเหรอโอ้ยได้เงินไปกินนมด้วย สุดยอด สุดยอด
Hour forty-five minutes sixteen seconds สองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีสิบหกวินาทีค่ะ The fourth place อันดับสี่อนุสรณ์อัศวเสนา two hour forty-four minutes thirteen seconds สองชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีสิบสามวินาที And the third place อันดับสามวิรัตไวยดารา two hour forty-two minutes fifty-three seconds สองชั่วโมงสี่สิบสองนาทีห้าสิบสามวินาทีค่ะ And the second place อันดับสองชุติเดชถนอมทรัพย์ two hour forty minutes forty-four seconds สองชั่วโมงสี่สิบนาทีสี่สิบสี่วินาทีดีเวอร์ดิจิทัล And the first place สองศักดิ์เตียวมงคลชัย two hour forty minutes and thirty-seven seconds.
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อตีฮะ
คุณเตียปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบฮะ
เป๊ะเลยเหรอคะ
สี่สิบ
สี่สิบปีวันนี้นะคะ ป้ายแดงอันดับหนึ่งสี่สิบสี่เก้าได้เวลาเท่าไหร่คะคุณตี
สองชั่วโมงสี่สิบฮะ
สองชั่วโมงสี่โอ้รองเท้าที่ใช้วันนี้คืออะไรคะ
โตเกียวเอฮะเอสิก เอสิก
Asics Tokyo Edge ใช้แล้วเป็นไงคะคุณตี
อ่ารอบขาดีฮะ
ดีนุ่มเด้งเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ยินดีกับรางวัลแล้วก็
ครับ
สี่สิบป้ายแดงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สิบ เค รุ่น สี่สิบสี่เก้า
ค่ะ
ได้เวลาเท่าไหร่คะ
สี่สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า สี่เก้าสี่ศูนย์ โอ้โห สุดยอดรองเท้าที่ใช้คืออะไรคะ
กังฟูค่ะ
กังฟูเพจ เพจ หนึ่งจุดห้า ใช้แล้วเป็นไงคะวิ่ง สิบ เค
อ่าเบาวิ่งสบาย
ยาวดีเด้ง
ค่ะดีเด้งด้วย
ค่ะโอเค ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
อันดับ ห้าสิบ เค รุ่น หกสิบ บวกเนาะ พี่ตูนได้เวลาเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ อ่ะ พี่ตูน อาดิดาสใส่ดีไหมคะ ดี โอเคมาก ยินดีกับรางวัลด้วยค่ะพี่ตูน
หญิงห้าสิบ ห้าสิบเก้าค่ะ
อันดับ ห้า และอันดับหนึ่งพี่ลิงและตู้ของเราสุดยอด สุดยอด สุดยอด รุ่น ห้าสิบ นะคะ มาราธอน พี่ลิงในเวลาเท่าไหร่
And the
ปีนี้ทำลายไม่ได้นะคะ อ่อนซ้อม ติดงานสองอาทิตย์สามชั่วโมงยี่สิบหกปีที่แล้ว ปีที แล้วสามชั่วโมงสิบสี่
หนุ่มๆขึ้นโพเดียมรับรางวัลได้เลยค่ะยินดีด้วยนะคะผม
แต่ ปีนี้ไม่ไหวจริงๆฮะ เวลาซ้อมน้อย
ไม่ค่อยมีเวลาวะตู้
ใช่
ตู้ได้เวลาเท่าไหร่
สามชั่วโมงสี่สิบ
ตู้เวลาเยอะสามชั่วโมงสี่สิบ
ใช่
เอ่อ
เวลาน้อย
ถ้าจบมันก็เก่งแล้วไม่มีคำว่าดีไม่ดีมันอยู่ที่ความพร้อมของร่างกาย
อืม วัน วัน วันนี้ใช้รองเท้าอะไรครับพี่หลิง
ใช้ Apex เอ่อ Pro สองไม่ใช่คู่นี้นะคะ
ไม่ใช่คู่นี้หรอ
อ่าคู่นี้เอาไว้ระยะสั้นเพราะว่าความ
อ่ะ โอ้
soft พี่เป็นคนใส่รองเท้าที่ว่าเด้งแบบที่ว่า อ่าแข็งแรงอ่าสองจุดศูนย์ Pro
แสดงว่าใช้ระยะสั้นและระยะไกลใช้อะไร
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าใช้ระยะสั้นระยะยาว
เออระยะยาว
พี่ถนัดรองเท้าถ้าวิ่งระยะยาวพี่จะใช้รองเท้าที่มันแข็งแรง
โอ้ยสุดยอดเลยตู้ใช้อะไร
เอเปกโปรสอง
แล้วใช้แล้วเป็นไง
fifty-nine seconds สามนาทีห้าสิบเก้าวินาที
ใช้แล้วทำไมมันเป็นคู่นี้
โปรอ่ะต้องฝึกนะคะ ไม่ฝึกไปไม่ได้นะ
มันกัดฝ่าเท้าพองหมดเลย
ต้องฝึกไม่ใช่เอามาวิ่งเลย
ต้องฝึกตู้
ฝึกแล้วเนี่ยไป run-in ตั้งหลายหลาย
โอเคเดี๋ยวยินดีกับทั้งคู่กันนะคะเดี๋ยวหลังไมค์ให้คุยกันนะคะว่าต้องไปซ้อมนะคะอันนี้ซ้อมเยอะได้สามสี่ศูนย์อันนี้ซ้อมน้อยนะคะสามสองเก้าขอบคุณค่ะ สิบ เค สี่สิบสี่เก้านะคะระดับห้านี่นี่เงิน หนึ่งพัน บาทเวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบเจ็ดนาทีครับ
โอ้โหแล้วรองเท้าที่ใช้คือ
Xtep ครับ
Xtep รุ่นอะไรพอทราบไหมคะ
อ๋อสามจุดห้า Pro ครับ น้องบอกว่าใส่คู่นี้แล้วเก่งไวครับ
ใช้คู่นี้แล้วเก่งไวโอ้โหแสดงว่าใช้แล้วต้องดีดเด้งดีมาก
ครับ ประมาณนั้นครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ในดงแชมป์รุ่นหกสิบนะคะ ลองดงแชมป์กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาเงินไปซื้อหวยเบอร์อะไรกันดีโอ้ยไม่ใช่จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนกันดีนะคะเดี๋ยวจะสอบถามหน่อยอันดับหนึ่งอันดับพี่อันดับอะไรคะ อันดับหนึ่งพี่ปีดากำลังเมาอยู่อันดับสองก่อนเลยเวลาเท่าไหร่คะพี่
ใช่ค่ะ อันดับ
อันดับ
อันดับสี่ค่ะ
สี่อันดับสี่เวลาเท่าไหร่คะพี่
สองชั่วโมงหนึ่งนาทีค่ะ
ว้ายเก่งจังเลยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดรองเท้าที่ใช้คืออะไรคะ
ใช้ของพูม่าค่ะ
พูม่านะคะพูม่าใช้แล้วเป็นไงคะพี่
เด้งดึงดี
เด้งดึงดีนะคะพี่ดับเท่าไหร่คะ โอ้โหหกสิบเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบห้าค่ะ
ยังแจ๋วยังแจ๋วยังแจ๋วเวลาเท่าไหร่คะพี่
หนึ่ง
หนึ่งห้าหก สองเจ็ด
พี่ไม่รู้
ยอดรองเท้าอะไรคะพี่ เอ็กเอ็ก เอ็กเต็ปสอง สองหกศูนย์ด้วยเลยเนี่ยโอเคพี่ปีดาสุดยอดแห่งรุ่นหกสิบนะคะพี่ปีดา
ไม่ค่อยไหวปีนี้
เวลาเท่าไหร่คะวันนี้
วันที่หนึ่งห้าศูนย์เข้ามาด้วยความเข็ดขา
พี่คะพี่วิ่งเร็วกว่าหนูอีกนะคะพี่พี่พี่คะพี่อายุน้อยกว่าหนูเอ้ยไม่ใช่มากกว่าหนูนะคะหนูเออพี่รองเท้าอะไรคะพี่ทราบไหมคะ
เอสิ metaspeed สกาย
asics metaspeed Sky ใส่แล้วเป็นไงคะสำหรับรุ่นหกสิบ
ก็ดีค่ะ
ดีมากเลยแล้ววันนี้ได้ตังค์เท่าไหร่คะพี่ได้ตังค์กี่บาทคะ
เจ็ดพันค่ะ
โอ้โหสุดยอดเชิญพี่รับเงินได้เลยค่ะ ยินดีกับทั้งสามท่านเลยนะคะดีค่ะพี่ อันดับสองหกสิบปีชายระยะ half เวลาเท่าไหร่คะพี่
อ่า เวลาชั่วโมงยี่สิบเก้า
ว้าว นี่หกสิบแล้วเหรอ นี่หกสิบเท่าไหร่คะเนี่ย
จ้า หกสิบสอง
สองแล้วรองเท้าที่ใช้คืออะไรคะพี่
พูม่า
พูม่าอะไรเนี่ยรุ่นอะไรคะพี่พอทราบ
อ่า Fast Fast R สาม
Fast R สามใส่แล้วเป็นไงคะพี่
ก็ดีครับผมชอบ
ผมชอบดีเด้งดีเนาะโอ้
เอ อมันชอบอ่ะแล้วกัน
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ
จ้า
แค่นี้นะคะ
โอ้โห สวยงามน้องชมดาวของเรานะคะเจ้าวันนี้ได้เท่าไหร่
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
อันดับสองเหรอ
ร้อนร้อนร้อน
สิบเก้าถึงยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ
ใช่มาราธอนมาราธอนมาราธอน
เจ็ดพันเลยอ่ะ เฮ้ยวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่ชมดาว
วันนี้เวลาไม่ได้ตามเป้าค่ะแตกเหมือนเดิม
ได้เลย เท่าไหร่เท่าไหร่
สามชั่วโมงสี่ห้า
รองเท้าที่ใช้คืออะไร
ช้าช้ากว่าบางแสนอีก
โปรสี่ไหม
สี่ค่ะ
โปรสี่คู่ดีคู่เดิมเนาะ
คู่นี้คู่เดิม
อ่าแล้วก็ทำให้ชมดาวได้รางวัลเจ็ดพันด้วยนะยินดีกับรางวัลด้วยนะจ๊ะก้องณัฐวุฒิศรีเนตรวันนี้ได้อันดับสามระยะ halfmarathon เนาะสี่พันบาทได้เวลาเท่าไหร่คะก้อง
ชั่วโมงสิบห้าครับศูนย์สอง
แล้วรองเท้าชั่วโมงสิบห้าเองเหรอ
ครับ
ยังได้ที่สามเลยเหรอ
ใช่
แล้วที่หนึ่งใครเนี่ย
ที่หนึ่งนู่นครับสดใสครับชั่วโมงสิบสาม
อ๋อสดใสแล้วที่สอง
ที่สองแทนครับจตุรงค์เกตแก้ว
อ๋อแล้วเราใส่รองเท้าอะไรวันนี้
ใส่เน็กเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ เหมือนงานที่แล้ว
Next Percent Nike Next Percent เหมือนที่เขาใหญ่เนาะแล้วใส่แล้วเป็นไง
ใช่ครับใช่
ดีงามพระรามเก้ามันมันเนาะโอเคยินดีกับรางวัลด้วยจ้าที่ห้ามินิมาราธอนรุ่นสิบแปดถึงยี่สิบเก้าได้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ สนุกครับมัน ใช่ครับ
อ่าสี่ห้าสี่แปดนะคะ
สี่ห้าสี่แปดรองเท้าที่ใช้คืออะไร
อันนี้ ASICS ค่ะตัวเก่าหน่อย
สัก metaspeed ป่ะ
ใช่ปารีสรุ่นแรกรุ่นแรกใช่ค่ะ
ปารีส metaspeed แล้วใส่แล้วเป็นยังไงไอ้รุ่นแรกเนี่ย
ชอบ feel อยู่ค่ะยังเด้งดีอยู่นะ
โอ้ยังดีอยู่เลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอเนี่ยได้ตังค์แล้วไม่ถอยไม่กัน
วันนี้ได้กี่บาท
วันนี้ได้แค่พันเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจิกพ่อเอา
เยอะ <laughs> เฮ้ยดีดีดีชอบชอบ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยจ้ายินดีด้วยจ้าน้องปุ๋ยวันนี้อันดับสองรุ่นสามสิบสามเก้าหญิงมินิมาราธอนเนาะอ่าสี่พันเลยได้เวลาเท่าไหร่
สี่สิบห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
แล้วรองเท้าที่ใช้คือ
เอสิกเอ็ดค่ะ
เมสิตเอ็ดโตเกียว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะใช้แล้วดีไหม
ดีมากดีเด้งเบา
โอ้โหยินดีกับรางวัลด้วยนะอันเจจ้ากระจิ๋วเหลวอันดับสามเลยนะสี่สิบสี่เก้ามินิมาราธอน สามพัน บาทได้เวลาเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบห้าจุดสองห้าค่ะ
รองเท้าที่ใช้คู่นี้ไหม
ตัวนี้เป็นเลรสลาบ
อ๋อ ASICS เล ASICS เลใช้แล้วดีไหม
อ่าใส่เลรสลาบแซ่บถึงใจ
แล้วคู่เท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะคะ
คู่ละเท่าไหร่
อันนี้พีมาเจ็ดพันกว่าบาท
โอเคยินดีกับรางวัลด้วยจ้าก็ได้เห็นแแล้วนะคะว่ารองเท้าของแชมป์ปีนี้นะคะ ของ BuriramMarathon สองพันยี่สิบหก เขาใช้อะไรกันมากนะคะ มีรากมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ เพื่อนๆก็นะอาจจะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ แชมป์นะคะเขาขอบอกว่าเขาคือแชมป์เพราะว่าเขาซ้อมอย่างหนักนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราอยากจะวิ่งดีอย่างเขาก็อาจจะต้องซ้อมหนักในระดับหนึ่ง แล้วก็รองเท้าอาจจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ